สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะมาตำแจ่วค่ะ สับปลาร้าจ้ะ ปลาร้า นี่จะเป็นบักพริกตำละเอียดแล้วค่ะ นี่จะเป็นเผาหอม เผากระเทียมจ้ะ ขั่วพริก แกะเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เป็นเปลือกมัน อันนี้ก็เป็นหอมกระเทียมที่แกะแล้วแล้วค่ะ ตำเลยค่ะ ตำเลยนะคะ ตำให้แหลกเลยค่ะ ตำให้ละเอียดละเอียดเลยนะคะ เป็นตาบ่เผ็ดเด้อพี่น้อง สีจืด สีจืดมากเลย ใส่พริกอีกเนาะ ใส่สองช้อน เผ็ดแท้ ตำเลยค่ะ ใส่ปลาร้าเลยค่ะ ใส่ปลาร้าสับเลยค่ะ เทลงเลยค่ะ แล้วเราก็จะใส่ ผงนัว ลงไป ใส่น้ำตาลนำพี่น้อง ข้าน้อยมักน้ำตาลหลาย มักน้ำตาลค่ะ ใส่น้ำตาลนำ น้ำตาลค่ะ ใส่อีก ตำลองมันก็ได้ เราก็จะใส่ ปลาร้าต้ม ใส่น้ำปลาเพิ่มความนัวจ้ะ น้ำล้นแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ลวกผักพี่น้อง อันนี้จะเป็นใบ ใบผงชูรสนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักโขมค่ะ ผักโขม นี่ค่ะ ลวกผักโขมนำ ลวกกระเจียวน้ำจ้ะ ดอกกระเจียวค่ะ ลวกดอกกระเจียว นี่ค่ะ ไป ไปซื้อเพิ่นมาค่ะ เจ้าของบ่ เจ้าของบ่ได้ไปหา อันนี้จะเป็นดอกกระเจียวอิหยังเขาดอก ดอกกระเจียวพันธุ์บ่ฮึ บ่แม่นอยู่ อั่น นำทุ่งนาเดะค่ะ เขาเจ้าปลูกขายแหมค่ะ เขาเจ้าปลูกขายก็เลยคิดอยากค่ะ บ้านเจ้าของมันแห้งมันแล้งมันบ่ทันได้เกิด อันนี้เขาเจ้า เขาเจ้าใส่ อั่น รดน้ำแหมค่ะ เขาเจ้าปลูกรดน้ำ ปลูกเป็นหลายไร่อยู่ค่ะ นี่ค่ะ ทั้งหมดนี่ก็สี่สิบบาทค่ะ สี่สิบบาท ก็ถือว่าได้ ได้หลายอยู่ เพราะว่าเขาลงทุนเนาะค่ะ ก็พอซื้อกิน จะลวกค่ะ จะลวก มาค่ะ แล้วแล้ว ลวกผัก โอ้ย ลวกผัก อันนี้ต้มไข่ค่ะ ต้มไข่ ต้มยางมะตูมจ้ะ ลาบหมูค่ะ ลาบหมูเป็นตอน แจ่วค่ะ แจ่วเป็นถ้วย ลวกผัก ลวกผักกะแซ่บค่ะ มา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  กินผักสดก็ได้จ้ะ มาค่ะมา อร่อยมากจ้ะ มาเด้อพี่น้อง ปิ้งปลาก็มีตั้งว่าสองตอนจ้ะ เฮ็ดใดสิกินเบิด มาค่ะมา แซ่บค่ะ ตำแจ่วเด้อจ้ะเด้อ นี่มาเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง แซ่บค่ะแซ่บ ใส่น้ำปลาก่อน มาค่ะมา พี่น้องมากินข้าวด้วยกันเด้อค่ะ ก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง อาหารเช้ามื้อนี้ ขอบคุณพี่น้องทั่วโลกที่มาเยี่ยมมาชมมาให้กำลังแรงใจ ขอบคุณมากมายเด้อจ้าเด้อ บ่ว่าสิเป็นเมืองไทยเมืองนอกยุโรปเอเชีย ลวก ลวกก้านมันนำ มันแซ่บ นี่ ผักโขม ผักอะ อิหยังเกาะ ผักผงชูรสจ้ะ มาจ้ะมา กินสดก็มี กินสดก็ได้ค่ะ มาเด้อค่ะมา กินข้าวด้วยกันค่ะ ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ